จะใช้ฟังก์ชัน Auto Feeder โอเค พอผมเหยียบตัวนี้ ที่พื้นจะมีตัวแป้นเหยียบให้เอชป้อนเข้ามาใช่ไหมครับ พอขอบมันเข้ามาปุ๊บเดี๋ยวผมจะปล่อยมือแล้วเดี๋ยวมันจะหมุนเองโอเค พร้อม 3 2 1 ไป โอเค นี่ดูดีมากลองมาดูใกล้ๆครับลองมาดูใกล้ๆนี่ อันนี้คือเนี่ยพอดีเด๊ะเลย อย่าลืมนะครับ แคปหน้าจอมาขอโปรโมชั่นได้นะครับ ตัวนี้จะเป็น trimmer นะครับสำหรับ trim ขอบบนขอบล่างนะครับ จะได้ไม่ต้องมาใช้คัตเตอร์ตัดเปิดเข้าไป ใบ trimmer หมุน เราเอาชิ้นงานตัวนี้เข้าไปได้เลยครับ ลองมาดูชิ้นงานครับผม ลบขอบในตัวมี R ด้วยคือจับแล้วไม่คมนะครับ ซื้อเครื่องกับเราเรามีประกันให้ 1 ปีนะครับ ไป service ถึงที่อะไหล่เรารับประกันนะครับ